มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย โยไปเก็บบอล
ใช่ไหม
มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย โยไปเก็บบอล
ใช่ไหม
มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย โยไปเก็บบอล
ใช่ไหม
มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย โยไปเก็บบอล
ใช่ไหม
มันแบบนะ จับมาละหนูนะมันหมุดใช่ไหม ล้มดินเลยอยากให้ใครกายบีบีเด้อ กูปล่อยปล่อยช่วยแม่นายนะ
ไปไม่ช่วยไม่ได้นะ
พลอยช่วยไม่ได้นะ
มาลง
หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
รถน้ำไป
ไม่แตน
พี่โซ
โย